ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ ห้า วิธีเสริมความกล้าเพื่อลาขาดความสัมพันธ์ยอดแย่มาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกตลอดเวลาว่ามันไม่ใช่บ้างไหมคะ คุณรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าการอยู่ต่อไปแบบนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณมีความทุกข์มากกว่ามีความสุข แต่ต่อให้รู้อยู่แก่ใจ ก็ไม่เข้มแข็งพอที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้ มีความหวังเสมอว่ามันจะดีขึ้น เขาคนนั้นจะเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่าเรารักเขา เราจะเจ็บปวดและอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเขาไป หรือแม้แต่เรากลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความเหงา กลัวการที่ต้องอยู่คนเดียว ไม่แปลกเลยค่ะ ที่คุณจะรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าคุณรักตัวคุณเองมากพอ คุณจะไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอันแสนสั้นของเรา ผ่านไปทุกวันด้วยความทุกข์ เพียงเพราะคนคนเดียวแน่ๆ วันนี้ Happiness Channel มี ห้า วิธีการในการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ที่ไม่ได้ส่งผลดีกับชีวิตของเราอย่างเด็ดขาดมาฝากค่ะ หนึ่ง ทำความเข้าใจว่าความรู้สึกตัดใจจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีไม่ได้ เนื่องจากความรู้สึกเสพติดเท่านั้น ข้อนี้ค่อนข้างยากมาก แต่ต้องอาศัยสติที่ดี มีการศึกษาพบว่าเมื่อเรามีความรัก จะมีสารเคมีในสมองของเราที่หลั่งออกมา เพื่อให้เรารู้สึกมีความสุข เมื่อจินตนาการถึงความรักที่หอมหวาน ในแบบที่เราอยากให้มันเป็น ซึ่งเป็นสารชนิดเดียวที่เกิดขึ้น เมื่อผู้เสพโคเคน เสพสารเสพติดนี้เข้าไป เราก็เลยรู้สึกเสพติดกับความรัก ความสุข ที่เกิดขึ้นตามภาพในหัวที่เราต้องการ แต่อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ได้เกิดขึ้นบนพื้นฐานของความรู้สึกรักเพียงอย่างเดียว แต่ประกอบด้วยองค์ประกอบอื่น เช่น การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความเชื่อใจ และความมั่นคงในความสัมพันธ์นั้นๆ เพราะในชีวิตจริง มันมีทั้งวันที่ดี และวันที่ไม่ดี ความรักอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ ถ้าคนรักของเราไม่ได้สร้างความเชื่อใจให้กับเราอย่างง่ายๆ เช่น เขาสัญญาว่าจะทำบางอย่าง แต่ไม่ทำ และทำลายความเชื่อใจของเราลง เรารู้สึกไม่มีความสุข และพยายามที่จะทำใจเดินออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ตัวเราเองก็ยังเสพติดภาพอันแสนหวานของความรักที่เราเคยได้ มีความต้องการเรียกร้อง เมื่อไม่ได้มาก็รู้สึกเป็นทุกข์ ทุรนทุราย ให้เราเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ความผูกพันของความรักที่ดี แต่เป็นเพียงการที่เราเสพติดความรู้สึก เคยสุขที่เราเคยได้เท่านั้น พยายามอย่าวิ่งตาม ปล่อยวาง และรักษาระยะห่าง เห็นให้ทันความรู้สึกนั้นๆของเราเข้าใจ และปล่อยวาง สอง ให้เวลากับตัวเองได้พัก และหันกลับมารักตัวเอง ในช่วงที่เรากำลังตัดใจ เราอาจกำลังสับสนว่าเราจะปรับปรุงความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดีขึ้นได้หรือ เราต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่ยังทนอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องการกำลังใจในการก้าวผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป แต่หันมาใส่ใจและให้กำลังใจตัวเอง พูดกับตัวเองในเชิงบวกทุกวัน เช่น เราจะต้องทำได้ ชีวิตเราจะดีขึ้นแน่นอนเป็นต้น มองหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอีกครั้ง หันกลับมาดูแลกายและใจของเราอีกครั้ง สาม วางแผนชีวิตของตัวเองที่ต้องการใหม่ และโฟกัสที่สิ่งนั้น มีงานวิจัยจำนวนมาก ได้แนะนำวิธีการสร้างแผนชีวิตที่เราต้องการใหม่ และโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้น ในช่วงเวลาที่เรากำลังต้องต่อสู้กับตัวเอง เราอาจมีความรู้สึกที่อยากโทรไปหา คนรักเก่า อยากให้เขาเข้ามาหา เมื่อความรู้สึกนั้นเกิดขึ้น ให้รู้ตัว และแทนที่จะโทรหาเขา ให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จแทน ขั้นตอนนี้อาจไม่ง่าย แต่ถ้าเรามีความตั้งใจและฝึกฝน เราจะทำมันได้เองโดยอัตโนมัติในอีกไม่ช้า สี่ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ ความขัดแย้งระหว่างความเชื่อกับการกระทำของเรา เช่น เรารู้ว่าการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ยังสูบอยู่ ผู้ที่มีความขัดแย้งระหว่างความเชื่อกับการกระทำของตัวเอง มักจะหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำ เช่น อาจพูดว่าเขาไม่ได้สูบเยอะขนาดนั้น หรือเขาอาจจะตายเพราะอย่างอื่น ไม่ใช่เพราะบุหรี่ เพื่อให้ตัวเองได้กระทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำต่อไป การตัดสินใจจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ก็เช่นกัน หากเราคิดไตร่ตรองเป็นอย่างดีแล้วว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเราและอนาคตของเราเลย เราควรที่จะเข้มแข็งและเอาชนะความขัดแย้งนี้ไปให้ได้ ห้า มั่นคงกับการตัดสินใจของตัวเอง ในการตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ควรจะมาจากการคิดและไตร่ตรองอย่างดีแล้วจากตัวของเราเอง แน่นอนว่าการเลิกกับคนรัก โดยเฉพาะเมื่อเราใช้เวลาด้วยกันมาเป็นเวลานาน มันไม่ง่าย และทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เราต้องการกำลังใจ และการสนับสนุนจากคนรอบตัว ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม จงจำไว้ว่า ไม่มีใครจะอยู่กับเราไปได้ตลอด นอกจากตัวเราเอง ตัวเราเองจะอยู่กับผลของการตัดสินใจของเรา ถามตัวเองให้ชัดเจนว่า อะไรกันแน่ คือสิ่งที่เราต้องการ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย และเซนซิทีฟมาก ต่อการตัดสินใจ โดยเฉพาะหากคุณมีลูก ปัจจัยในการตัดสินใจของคุณ อาจซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ให้เวลากับตัวเองในการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ รักตัวเองให้มาก และเมื่อคุณตัดสินใจแล้ว ก็ทำให้มันดีที่สุด เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ฟัง ห้า วิธี เสริมความกล้า เพื่อลาขาดความสัมพันธ์ยอดแย่ หวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุข สนุก และได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ